สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ คารีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ CARCENTER สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบสให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋ง ห้า ประตูที่เป็นอีโคคาร์แบบประหยัดน้ำมันสุดๆ ก็คือห้ามพลาดเลย เพราะว่าวันนี้หยกจะมารีวิวคันนี้นี่เองนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้เลยนะคะนั่นก็คือ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง G นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยเลย ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้าก่อนดีกว่าค่ะ โอเคมาถึงด้านหน้าแล้วนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ากระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะแบบรูปทรงแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็เป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แบบทรงกลมด้วยนะคะ นั่นก็คือสว่างไสวแน่นอนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกเพิ่มให้แล้วนะคะอ่าอันนี้โครงสร้างข้างหน้านี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ ทางเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีการซ่อมไม่มีการอะไรทั้งนั้นเลยนะคะอามาส่วนของล้อบ้างดีกว่านะคะ ล้อนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าเนี่ยอะไรตกแต่งเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นสีทองแบบนี้ ซึ่งมันแบบ ช่วยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยแบบทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ ล้อนะคะจะอยู่ที่ขอบ สิบห้า นะคะ นี่ดอกยงดอกยางก็คือยังถือว่าสภาพค่อนข้างดีอยู่เลยนะสำหรับตัวล้อนะคะอ่าเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ตรงกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ นี่มีอ่าที่บังแดดบัง อะไรเป็นสีแบบ สีดำแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ฟิล์มก็คือดำมืดสนิทคือแบบติดมาให้เรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็มือจงมือจับอะไรก็เป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ คือเพิ่มความแบบพรีเมียมให้กับตัวรถมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงแบบ โครงสร้างประตูกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นสภาพเป็นแบบไหน อ่านี้ประตูหลังนะ เดี๋ยวเราจะเปิดเม็ดอาร์คให้ดูก่อนนี่ บอกเลยว่ายางไม่มีสึกหรออะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรคือแบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็สีเสือคือไม่มีการแบบทำใหม่นะ ลูกค้านี้เป็นแบบว่าเดิมๆของเขาเลยนะคะ นี่ดูได้เลยตรงนี้นะคะ ล้อไอ้น็อตบางอันแบบไม่ขันเลยนะคะ ไม่มีรอยขันอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ นี่คือสวยงามมากๆ นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางส่วนท้ายของรถกันบ้างดีกว่านะคะ โอเคมาถึงส่วนท้ายแล้วนะคะ ก็เริ่มจากไฟท้ายกันเลยดีกว่า ไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบรูปทรงตัว C กลับหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น แอล อี ดี อีกด้วยนะคะ นั่นก็คือสว่างไสวแน่นอน แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้ตรงนี้หนึ่งนะคะ ใช้การใช้งานได้ปกติแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังโอเคบอกเลยว่านี้เป็นโครงสร้างแบบหลังเดิมๆของเขาเลยนะคะ มาจากศูนย์โตโยต้าเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีอุบัติเหตุหนักไม่มีชนหนักอะไรทั้งสิ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างค่ะ โอเคเข้ามาแล้วนะคะ ลืมไปบอก ตรงด้านหน้าว่ากุญแจเขาก็จะเป็นกุญแจ keyless ด้วยนะคะ แค่พกไว้ใกล้ตัวก็สามารถเปิดประตูได้อย่างง่ายดายสะดวกสบายมากอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะ นี่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับการใช้งานมากๆอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากภายในรถกันดีกว่านะคะ ภายในรถของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามมากสปอร์ตมากเท่มากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะอันนี้ก็ยังจะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็มีลายแบบตัดตัดฉลุฉลุแบบนี้เป็นสีส้มนะคะ ก็คือเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอย่างมากเลยนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรได้เลยนะคะ นี่แล้วก็เรือนไมล์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะคะ นี่บอกเลยว่ารถคันนี้ออปชันก็ค่อนข้างยังมีให้เล่นให้แบบคุณลูกค้าแบบเล่นอะไรอยู่นะคะอ่ะมาดูตรงคอนโซลบ้างดีกว่านะคะ นี่คอนโซลของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นหนังแบบนี้คือสวยงามคือเท่มาก นี่แล้วก็มีรับประกันอย่างที่เราบอกเลยนะคะ จากพี่ๆขายดีนะคะ มาตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่าเรามาดูทางมีเดียกันบ้างดีกว่าเนาะมีเดียนี้นะคะ ก็สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ ดี วี ดี ได้นะคะ ก็สามารถใส่ได้หมดเลย แล้วก็สามารถฟังวิทยุได้นะคะ เอ็ม พี สาม ได้นี่สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้อะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็แอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นสองช่องแบบนี้ก็คือแอร์ยังเย็นฉ่ำๆเลยนะคะ แอร์ไม่มีแบบ การร้อนอะไรทั้งนั้นเลย อ่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะนี้ก็จะเป็นที่ปรับแอร์อะไรต่างๆนะคะ ก็คือสามารถปรับแอร์เป็นออโต้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นอุณหภูมิแล้วนะคะคันนี้อ่านี่อันนี้ลงมาก็มีที่จุดบุหรี่ให้หนึ่งอันนะคะ ตรงนี้เกียร์นะคะ ในส่วนของเกียร์เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ก็มีเบรกมือแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็มีที่วางแก้วน้ำให้หนึ่งแก้วนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่อันนี้ยังหุ้มแบบพลาสติกอยู่เลยนะคะ นี่คอนสภาพแบบรถคันนี้คือสภาพแบบค่อนข้างค่อนข้างรถสภาพสวย แล้วก็ยังค่อนข้างถือว่าใหม่อยู่เลยนะ เหมือนคนเก่าแบบไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเลขไมล์เนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะคะสำหรับรถปี สิบห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ เข้ามาถึงด้านหลังแล้วนะคะ นี่ด้านหลังของเขาอันนี้ก็จะค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็เบาะข้างหลังเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็ลายเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะสำหรับเบาะด้านหลัง อุ้ยนี่อันนี้แบบนี่นิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้พับเบาะลงมานะคะ นี่ตอนแล้วก็ด้านหลังนี้ถ้าแบบอยากจะเก็บของเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็สามารถพับเบาะอันนี้เก็บลงมาได้นะคะ นี่ก็จะเป็นเบาะเดิมๆจาก Toyota ทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับเบาะอะไรต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันดีกว่านะคะ ว่าเครื่องของจะขนาดเท่าไหร่แล้วก็ประหยัดน้ำมันจริงหรือเปล่าค่ะไปเลยค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงแล้วอึ๊บ นี่ นี่นี่ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Toyota เลยนะคะ สภาพก็คือยังค่อนข้างดีอยู่มากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ คือยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ แล้วก็น็อตก็คือบางรอยก็คือแทบไม่มีรอยขันเลยนะคะสำหรับอันนี้นี่เครื่องคือแบบเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการอะไรเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์ต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ แปดสิบหก แรงม้านะคะ ถือว่าเครื่องแบบไม่ค่อยแรงแต่คือประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ในเฉพาะแบบขับในกรุงเทพรถติดแบบนี้นะคะ คือแนะนำเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดถึงราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขาด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะโอเค จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนี่น้องสีแดงแรงฤทธิ์ของเรานะคะ นั่นก็คือ TOYOTA YARIS นะคะ หนึ่งจุดสอง จี นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยไม่มีการกรอไมล์ไม่มีการปรับเปลี่ยนไมล์อะไรต่างๆ ไม่มีเลยนะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเราก็ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ราคาของเขานะคะจะอยู่เพียงแค่ สามแส สนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆกับราคาแบบนี้และลูกค้าได้แบบรถสภาพแบบสวยๆแบบนี้ไปครอบครองนะคะ และทางเรานะคะยังมีรับประกันหลังการขายนะคะ นั่นก็คือรับประกันเครื่องนะคะ รับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ขนขบวนของแถมมาให้ลูกค้าอย่างแบบคุ้มค่าแบบเวอร์ๆเลยนะคะสำหรับของแถมนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่แบบอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ แล้วก็ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ ก็คือสามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือทาง แปดสิบสี่ Car ของเรานะคะ ไม่ได้ขายรถอย่างเดียวนะคะ ทางเรายังมี ขายรถ ซื้อรถ จำนำรถ เทิร์นรถ ก็คือครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องรถเลยนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.